สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียแล้วก็ เอฟ ซี มาดามหน่อยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะ สวัสดียามเช้าเช้านะครับผม อืม อูดอกไม้ออกดอกแล้ว ดูดูดอกไม้ก่อน นี่ออกออกดอกหลายรอบแล้วนะ นี่ครับ มันเขาเรียกว่าดอกชื่อต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าเขาบอกว่าดอกมันสวยบ่าวเดียก็เลยซื้อมา อืม สีม่วงสวยงาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ ต้นขนุน วัวกินไปเรียบร้อย นะฮะ ก็อันนี้ดอกไม้ แต่ว่าดอกมันสวยอยู่ อันนี้ต้นฝรั่ง กำลังออกดอก ส่วนอันนี้ก็ฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมีลูกแล้วเห็นไหม โอเค นะครับ ก็ช่างได้ขุดดิน ขุดดินวางท่อนะครับ วางท่อสองท่อ ไม่ใช่สองท่อ ทั้งหมดหกท่อ ฝั่งละสาม ฝั่งละสามวางลงไปนะครับ แล้วก็ได้ปรับหน้าดิน นะครับ ทีมช่างเขาปรับหน้าดิน เพื่อที่จะเตรียมเทพื้น นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเทพื้นนะ บ่าวเดียก็มาเปิดน้ำใส่ นะครับ นี่ บ่าวเดียก็มาเปิดน้ำใส่เพื่อให้มันแน่นครับ ไว้ใส่อย่างนี้ฮะ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ นะฮะ ก็ เปิดน้ำใส่ไว้ให้มันแน่นนะครับ แล้วทีเนี้ยบ่าวเดียจะ ให้ ช่างเขาจะเอา อะไรนะ รถปูนนะ โก จิกโกมันชื่อจิกโก บ่าวเดียก็จะเอารถปูน รถปูนมาเทนะครับ แต่ว่าบ่าวเดียไม่รู้ว่ามันต้องใช้กี่คิว นะฮะ ไปถามเขาแล้วนะครับ เขาบอกว่า คิวหนึ่งประมาณสองพัน ประมาณนะ แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่ความความความแข็งของปูนอ่ะ ชนิดปูนอ่ะ บอกเดี๋ยวก็ไม่รู้หรอก นะครับ มันก็จะมีถูกก็มีแพงก็มียิ่งแข็งยิ่งแพงนะครับ อ่า แต่ว่ากลางๆเนี่ยอยู่ประมาณพันพันเก้าสองพันนี่แหละ นะครับ ก็ที่ที่เขานิยมใช้กันนะ ทีนี้ มาเดียก็เลย ให้ช่างเนี่ย คำนวณพื้นที่ตรงเนี้ย บวกกับความหนาที่ต้องการนะครับ เอาไปให้ปูนเขา เขาคำนวณว่าต้องใช้กี่คิว เขาจะเป็นคนจัดการมาเองนะครับ อ่า แล้วก็ความสูงมันเนี่ย ก็จะประมาณนี่แหละครับ ประมาณสิบห้าเซน สิบเซน สิบห้าเซน ประมาณนี้แหละฮะ ความหนา นะครับ แล้วทีนี้ก็จะเอาตะแกรงเหล็กนะครับ มาด้วย เอาตะแกรงเหล็กมาใส่ด้วย <coughs> ก็ เรื่องหน้าต่างเรื่องอะไรก็คุยกับมาดามแล้วนะครับ เดี๋ยว เราเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่ามัน ต้องใช้ กี่บานนะครับ ขนาดเท่าไหร่ อืม ก็ตอนนี้เดี๋ยวช่างก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไง ตอนเย็นบอกเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีนะ โอเค วันนี้ก็ โอ้โห หางสะบัดไปสะบัดมา อือหือ อืม อ่ะนะครับผม เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไปซื้อถังมาใหม่ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ